ปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น
เตะเตะเตะ กล้วยเด้อพี่มิตรกล้วย เตะเตะเร็วเตะ กล้วยเด้อ เตะ เออเออเตะเตะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เรา มาอยู่กับควานคนใหม่ เอาสองรุมหนึ่งเสียวน้องอยู่บ่เอา วันนี้พ่อไม่อยู่นะพ่อไม่อยู่ฝึกควานคนใหม่ โอ้เสียใจแม่คักเนาะ เออพนเอาเสียวอยู่ที่นอมาอาบน้ำให้น้องก่อนจะพาน้องไปเล่น พี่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 โอ้สองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่งมามามาไปอาบน้ำก่อน จะคอยไปเล่น เบอร์คนป่อนกับป่อนอย่างเดียวมาแตกกล้วยเป็นแข่งมานี่
มันเหมือนสั่งไปเลยเลยอ่ะ
โอ้มัน เหมือนสากไปเละเลยค่ะวะ เอาตั้งน้องนอนลงอาบน้ำให้น้องพี่มานอนพี่สายยางมันจังสิหอด
หยุด
เอาบอกน้องนอนมึง
นอนลง
เออนอนลงนอนลง
นอนลงนอนลงเร็วนอนลง
ฟังกันนอนให้น้องมึงก่อนจีล่ะ
นอนลงนอนลง
นอนลง
นอนลงอ่ะนอนลง นอนลง
เอาสายยางออกก่อนน้องจังสินอน
นอนลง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 
เออนั่น ตีหลังน้อง เอามือเคาะคอหลังน้อง เสื้อแห้งโอ้ย
นอนลง
เฮ็ดจังไหนเอาน้องจังสินอนพอกับพอยู่เอา
นอนลง
ใส่เบิงแม่ลองบอกอ่ะนอนลงลูกนอนลงเออนั่นดีนั่น เออ นอนลงนอนลงพี่ฟางบอกนอนลงเออ เออพี่ฟางบอกนอนดีๆพี่ฟางบอกนอนดีๆเออนอนลงครับ นอนลงครับ นอนลงพี่ฟางจะอาบน้ำให้ เออ
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง นอนลงนอนลงดีๆนอนลง นอนลงนอนลงลงเลย นอนลง
เอาเวลากระทูที่ละบันนี้นี่แป้ง ฟังนะพี่แป้งทูให้น้องมาลูก
เอิดขึ้นมาฟังน้องคนนั้น
<laughs> ฟังอะไรงั้น เฟียงเน่าตี เอาทู กระทูได้อยู่ได้ละนั่น
ไม่เอาเดี๋ยวนอนลงมา นอนลง นอนลงมา
ให้แม่ไปอยู่ทั้งพุ่นทั้งนี่ย้อนแสง
นอนลงนอนลง ลงเลยเลยนอนลงมา นอนลงมา
นอนลงอ่ะ
นอนลง
ตึ้ม ถูทีละคนถูก็ได้ เออ หยิกแก้มมึงฟัง
ตรงไหนอะ ตรงนี้
เออ โอ้ หนักกล้วย เออ โอ้ กินก็ต้องรอ ถู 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 ทำความสะอาด ถู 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 นอนลงให้อ้ายถูให้วะ อย่าเว้ายาก พ่อบ่อยู่พี่ไว้กินกล้วยได้ โอ้ ทาถูเป็นตาหล่อนเนาะดาว เออ เขา เออ
ใจเย็นๆ นะ เอาดีๆ เนี่ย มาอันนี้ นอนลง นอนลงก่อน นอนลง เออ อ่ะ เนี่ย นอนลง นอนลง
เออ น้องนั่งแบบนั้นก็ถูเลยลูก ถู
ไม่เอา อ่ะ อ่ะ นี่ นอนลง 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 บ่นอนแต่เด้อ
ถูดีๆ เร็วๆ ตาย เอาบ่แล้วดอก เอาซ้ำพอสิมาแต่ตัดหญ้านี่บ่แล้วดอก เอา เออ นั่น
อย่าลุก มาลง
ถูแง่งๆ นะเป็นหยัง กะถูแง่งนะเป็นหยัง เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกบ่ ดาวบอกสะใจ มีคนอาบน้ำให้สะใจจังเลยเว้ย มีพี่สาวอาบน้ำให้สะใจจังเลยเว้ย
เอาไป เดี๋ยว นอนรู้สึกก่อน
ขอเสียงหน่อย
ครับก่อน
เพื่อนน่ะ น้องกินน้ำยัง
อ่ะ
เอาน้ำให้น้องกิน พ่อลุกขึ้น
ลุกขึ้น ต้องลุกจากหน้านี่ล่ะ
น้องยำอยู่ ห้วย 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 ห้วย
นอนลง นี่หรอ
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ล้างแข้งล้างขาออก
ลุกขึ้น ใจเย็นๆเด้อลูกหลาน
ใจเย็นๆเด้อลูกหลาน
อยู่นิ่งเอา
อยู่นิ่งๆพี่ฟางบอกอยู่นิ่งๆ
ครับก่อนครับก่อน
ใส่บอกน้องครับงามๆเออครับงามๆ
ครับพี่
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
ง่ายเนาะ
เออบอกง่ายคักว่าเออ บอกง่ายแห้งพี่ฟางเฟิร์นไปอยู่เลยเด้อ พี่เฟิร์นไปปิดน้ำ เออ
ครับพี่
เสียง
เดี๋ยว เนี่ย
เออเป็นไดเป็นไดกวนขึ้นไม้เป็นไดไปพาน้องไปเตะบอลไป
ไปมาลุก
ไป
มาดิ
เออ เพื่อนน่ะ พี่เฟิร์นไปลัดโกพี่เฟิร์น มาฟังเขาจิบอกน้องเตะบอล น่า โอ้พี่ฟางถึกใจ สร้างน้องได้พี่ฟางถึกใจบุญไปเล่นในขี้ดินบุญมา
คอย
เออพี่ฟางสั่งไหนพี่ฟางถึกใจเพื่อนไปยืนลาดพี่พุ่น เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาสวัสดีครับก่อน
ครับก่อนครับก่อนอย่าเพิ่งครับก่อน ครับ ครับ
อีหยังวะเอาไหมเอาไหม หันหน้ามาซื้อลูกบอลได้ไหม เอา เอา ว้า เออลอกกินกล้วยนะพี่ฟังอ่ะเป็นไดอ่ะ
ไปเก็บเอาเก็บ
เป็นไดอ่ะ
ก็บอกไงให้มา
เออเจ็บเออเตะเอา
เตะ เตะเออเตะ เตะ
โอ้ โอ้ถึกใจฟังแล้วบาทนี่ สั่งน้องได้ถึกใจแล้ว
เตะเตะเตะ
เพื่อนน่ะ เอาน้องฟางกับพันเต้นเถอะ เอาดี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 เอาไหม น้องฟางเต้นมึงเอา ฟางเต้นป้าน้องเต้นแหมฟางแหมอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้นบ้าเขาท่าแต่ว่าพี่เลี้ยงแหมมือนี่แหมเอาไหมไม่พี่เลี้ยงเต้นไหมมึง
เต้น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 
อ่ะเต้นเต้นเต้นเฮ้ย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 โอ้ เขาตาพี่เลี้ยงเขาตาเขาตาครับแล้วร
ครับครับดี ครับครับดี
อย่อลงดีๆ
เสีย
โอ้คือสร้างเพื่อนแก้วแถสร้างไข่กล้วยแหม่ ใส่บอกน้องไปเตะบอลถือไม้ เออเลี้ยงมาบอกน้องเลี้ยงมา บอกน้องดาวนะแม่เลี้ยงมา
เตะมา เตะเตะเตะเลยเตะเลยเอาเร็วเอาเตะ เอา เอาเตะเตะ เตะ
เฟิร์นลัดโก
เตะ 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 กล้วยเด้อพี่ไม่กล้วย เตะ เตะเร็วเตะ กล้วยเด้อ เตะ เออเออเตะเตะ
โอ้โห รางวัลคือกล้วย เก่ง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 เอาเต้นสิเต้นโชว์สิเตะได้แล้วเต้นโชว์ดิ
เต้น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 เออ
เออ
เต้นเต้นเต้น
โอ้ มวนทั้งปีทั้งน้องพอไปอยู่ เอาไหม
เก็บเก็บ เตะ เตะ
พี่มีกล้วยเออพี่มีกล้วยเด้อฟางบอก พี่มีกล้วยเด้อฟ้าดาวพี่มีกล้วย เออ
เตะก่อนเตะ เตะ เตะ
เออ
เตะมา
เออเป็นไดพี่เฟิร์น เออ
ครับดีอย่าลง ไปจ่อยโอ้ยเต้นอ่ะครับดีๆครับ อย่าลง ครับ
เสียง
เสียงนะเสียง
ปาดสองคนคือกันเอาเต้นไหมดูหน้าช้างเพิ่นแก้วสองคนแหมเต้นคือกันคักว่าเอาไหมเบิ่ง
เต้นเต้นเต้น
เต้นเต้นเต้นเด้ออ่ะเต้นเต้นเต้นพี่กับพาน้องเต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น พี่ก็เต้นดีๆที่เราเต้นเต้นเต้นเอาอ่ะเต้นเต้นเต้นเอออ่ะเต้นเต้นเต้น หน้ารถแห่เพิ่งสิเต้นท่านี้ที่เนาะ
อุ้ยบอกคือแบบว่านี่มา เต้นเต้นเต้นแล้วเร็วบนสูงเต้นเต้น
เออตึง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 เออตึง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 เออเออเออตึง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 
เขาจะมาคลิปนี้
พี่ฟางบอกพี่ฟางจะไม่ดูคลิปนี้เลยนะ ตึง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  ไหนไหนขอดูเอวขอดูเอว ขอดูเอวพี่เลี้ยงหน่อยเอา ไหมเอาไหมเร็วๆ เอาไหมเอาไหม
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้า
เสียงนะ เสียง เสียง
เออ เอาฝากคลิปหน่อยฝากคลิปหน่อย
รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ จะสนุกกว่านี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาดี
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ๆขายฝากไม่ได้หรอกค่ะคลิปก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปวิดีโอหน้านะคะ จะสนุกแค่ไหน รอลุ้นรอติดตามกัน สวัสดีค่ะ น้องฟางสวัสดีค่ะ